พลอย เฌอมาลย์โพสต์ตามหาคุณป้าเสื้อเหลืองที่ไม่ได้รับเงินค่ะพลอยโหน่งประกาศตามหาป้าเสื้อเหลืองหลังเห็นคลิปปล่อยโฮอดเงินเยียวยา 5,000 บาท หลังจากโลกโซเชียลได้มีการเผยแพร่คลิปของคุณป้าเสื้อเหลืองปล่อยโฮขณะเดินทางมาร้องเรียนที่กระทรวงการคลังกรณีที่ไม่ได้รับสิทธิ์เงินช่วยเหลือจำนวน 5,000 บาทสำหรับผู้ที่รับผลกระทบจากวิกฤตนี้ผ่านเว็บไซต์ www.เราไม่ทิ้งกัน.com โดยคุณป้าพูดทั้งน้ำตาว่าทำไมถึงไม่ช่วย แน่จริงเปิดตลาดให้ขายสิ จะไม่มาเอา 5,000 จะไม่มาง้อ หลานก็ต้องกินนม บัตรคนจนเงินเด็กประทังชีวิตได้ไหมก็ไม่ได้ ทั้งนี้เมื่อนางเอกสาวตัวจริงอย่างพลอย เฌอมาลย์ได้เห็นคลิป ก็เข้ามาคอมเมนต์ประกาศตามหาคุณป้าท่านนี้ค่ะว่า มีเบอร์ติดต่อคุณป้าไหมรบกวนช่วยหาหน่อยค่ะทางด้านนักแสดงตลกชื่อดังอย่างโหน่งชาชาชาก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ประกาศตามหาคุณป้าท่านนี้ด้วยเช่นกัน พร้อมกับเอ่ยปากขอมอบเงินจำนวน 5,000 บาท เพื่อช่วยเหลือป้าเอง ร้องไห้ตามป้าเลย เราอยู่ที่ไหนครับป้า มาเอาเงินกับผมเลย 5,000 บาท หลังจากมีกระแสตอบรับอย่างล้นหลาม เราไม่ทิ้งกัน ที่ตอนแรกนั้นทางรัฐคาดว่าจะมีคนเข้าเงื่อนไขและลงทะเบียนประมาณ 3 ล้านคน ตอนนี้นั้นยอดทะลุไปถึง 24 ล้านคนไปแล้ว ตั้งแต่วันที่ 4 เมษายน 2563 โดยมาตรการรับเงินเยียวยา 5,000 บาทนั้นเป็นไปตามมาตรการช่วยเหลือประชาชน ที่ประสบปัญหาได้รับผลกระทบทั้งในด้านอาชีพและรายได้ โดยจะแจกเงิน 5,000 บาทเป็นระยะเวลา 3 เดือนให้กับผู้ที่เข้าเงื่อนไขค่ะในวันที่ 7 เมษายน 2563 รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังได้แถลงยืดเวลาแจกเงินมาตรการรับเงินเยียวยา 5,000 บาท จาก 3 เดือนเป็น 6 เดือน รวมยอดจะเป็น 30,000 บาทต่อคน โดยคาดว่าน่าจะมีประชาชนที่ถูกต้องตามเงื่อนไข 9 ล้านคน คิดคร่าวๆเป็นเงินงบประมาณ 270,000 ล้านบาทค่ะ และเนื่องจากมีผู้สมัครเป็นจำนวนมาก และมีผู้สมัครที่ผิดเงื่อนไข จึงต้องใช้เวลาในการคัดกรองและคัดคนที่ผิดเงื่อนไขออก โดยจะเริ่มโอนเงินและส่ง SMS ยืนยันให้กับประชาชนกลุ่มแรก ได้แก่กลุ่มอาชีพค้าขาย แท็กซี่ วินมอเตอร์ไซค์ มัคคุเทศก์และผู้ค้าสลากกินแบ่งรัฐบาล ทบทวนเงื่อนไขผู้ที่มีสิทธิลงทะเบียนรับเงิน 5,000 บาท 1. ต้องมีสัญชาติไทยและมีอายุมากกว่า 18 ปี 2. แรงงานลูกจ้างหรือผู้ประกอบอาชีพอิสระ 3. ไม่ได้รับการเยียวยาจากประกันสังคม หรือว่าไม่ได้อยู่ในประกันสังคมตามมาตรา 33 4. ต้องเป็นผู้ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์รายได้ลดลง ประกันสังคมมาตรา 33 39 และ 40 ต่างกันอย่างไร ผู้ที่อยู่ในประกันมาตรา 33 เท่านั้นที่จะสามารถเข้าร่วม เราไม่ทิ้งกัน ว่าแต่เราอยู่ในประกันสังคมแบบไหนกันบ้าง ลองมาชมกันค่ะ และคนที่อยู่ในมาตรา 33 จะได้อะไร เนื่องจากผู้ที่จะได้รับเงินเยียวยา 5,000 บาท จากเราไม่ทิ้งกันนั้นจะได้เฉพาะประกันสังคม มาตรา 39 และมาตรา 40 จึงมีการเพิ่มการเยียวยาให้ผู้ประกันตนมาตรา 33 ด้วย อาชีพที่ไม่เข้าข่ายได้แก่กลุ่มที่ 1 นักเรียนนักศึกษาเป็นอาชีพที่ไม่ได้ถือว่าเป็นกลุ่มแรงงาน จึงไม่ได้อยู่ในเงื่อนไข 2. คนที่ว่างงานอยู่แล้ว ผู้ที่ว่างงานก่อนเหตุการณ์อยู่แล้วนั้นถือว่าไม่ได้อยู่ในกลุ่มแรงงานเช่นกัน จึงไม่ได้อยู่ในเงื่อนไข 3. ผู้ที่รับเงินชดเชยกรณีว่างงานจากประกันสังคม ผู้ที่ได้รับเงินชดเชยอยู่แล้วจากมาตรา 33 4. เกษตรกร เนื่องจากรัฐมีการให้ความช่วยเหลือในด้านมาตรการอื่นแล้ว 5. กลุ่มผู้ค้าขายออนไลน์ การขนส่งสินค้ายังสามารถดำเนินการได้อยู่ จึงไม่นับว่าเป็นผู้ได้รับผลกระทบโดยตรง 6. คนงานก่อสร้าง การก่อสร้างยังคงดำเนินการอยู่ในช่วงนี้ จึงไม่ได้อยู่ในเงื่อนไข 7. โปรแกรมเมอร์ เป็นอาชีพที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์นี้น้อย เพราะว่าสามารถทำงานที่ใดก็ได้ จึงไม่ได้อยู่ในเงื่อนไข 8. ข้าราชการยังมีงานทำและได้รับเงินเดือนตามปกติ ไม่ว่าจะเป็นบำเหน็จบำนาญก็ยังได้รับเงินจากรัฐเหมือนเดิม รายได้จึงไม่ได้รับผลกระทบนั่นเองค่ะ และนี่ก็เป็นรายละเอียดเบื้องต้นที่เราได้นำมาฝากให้กับทุกท่านได้รับฟังในวันนี้ค่ะ